พามาดู New Shape นะครับ ตัวนี้เป็นปีสิบ ปีสิบสองสิบสามนี่แหละครับ ดูสีรอบคันครับ แล้วก็มีรอยตามการใช้งานครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียด เดี๋ยวดูภายในครับ ภายในยังสวยอยู่นะ คันนี้ ปกติแคปแคปเปิดได้นะคันนี้ เดี๋ยวพาดูสีรอบคันครับ เครื่องเงียบนะครับนี่ ภาษีประมาณหกเจ็ดครับ ถังน้ำมัน นะครับ จุดหลักๆก็ตรงประตูนั่นแหละ แตก เครื่องยังนิ่มอยู่นะครับ สนใจมาดูได้ที่ลาดกระบังครับ ขอบคุณครับ